ก็ตัวเองไปทำแบบนี้เนี่ยสุดท้ายเขาก็มาดับมันเซ่ท่านผู้ชมครับในฝั่งโซเชียลของประเทศกัมพูชานะครับได้มีชาวเขมรหรือชาวกัมพูชารายหนึ่งนะครับไม่รู้นึกคึกอย่างไรได้ทำวิดีโอฮะโดยแบ่งเป็น3ช่องแบ่งเป็นช่องบนช่องกลางแล้วก็ช่องล่างต้องบอกนะครับว่า3ช่องดังกล่าวนี้เนี่ยเขาได้เอาเป็นคลิปวิดีโอครับแต่ละประเทศนั้นมาเปรียบเทียบโดยช่องบนนะครับจะเป็นคลิปที่มาจากประเทศเวียดนามถัดมาครับคือตรงกลางคือคลิปที่มาจากประเทศกัมพูชาและถัดมาครับคือคลิปด้านล่างที่มาจากประเทศไทยต้องบอกนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามสื่อดูเหมือนว่าจะพยายามเปรียบเทียบครับความเจริญของแต่ละประเทศเพราะในแคปชั่นเนี่ยได้มีการโพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยนะครับโดยใช้แคปชั่นที่แปลเป็นภาษาไทยได้นะครับว่าคุณรักประเทศไหนมากไปกว่ากันแล้วก็ใส่แฮชแท็กครับกัมพูชาอย่างไรก็ดีครับจากคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยถ้าเป็นการเปรียบเทียบแบบทั่วไปก็คงจะไม่มีดราม่าอะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าคลิปดังกล่าวนี้ได้มีชาวเวียดนามจำนวนมากครับแห่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ออกแนวดราม่าเพราะพวกเขานั้นจับได้ว่าคลิปดังกล่าวที่บัญชีผู้ใช้งานชาวกัมพูชารายนี้ได้เอามาเผยแพร่นั้นมันไม่แฟร์โดยชาวเวียดนามหลายคนก็บอกนะครับว่าคลิปเปรียบเทียบดังกล่าวนี้ที่เป็นส่วนของเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามบอกนะครับว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายขึ้นเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วในขณะที่คลิปของกัมพูชาเนี่ยเป็นคลิปใหม่ๆเอี่ยมๆแทบจะล่าสุดเลยดังนั้นเนี่ยการที่ตัวเองเนี่ยเอาคลิปที่ถ่ายมาล่าสุดใหม่ๆเอี่ยมๆมาเปรียบเทียบกับคลิปของเวียดนามที่ถูกถ่ายไว้เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วมาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าเวียดนามเนี่ยมันก็ดูล้าหลังไปกว่าเดิมสิทางที่เมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยความเป็นอยู่ของเวียดนามนั้นอาจจะเป็นอีกแบบแต่วันนี้ผ่านมาแล้ว10กว่าปีฉะนั้นเนี่ยมันต้องดีกว่าวันนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยตัวเองเอาคลิปใหม่ของเขาเอาคลิปเก่ามันก็ไม่แฟร์เป็นอย่างมากแถมชาวเวียดนามบางส่วนนะครับก็บอกว่าเนี่ยส่วนด้านล่างสุดเนี่ยที่เป็นช่องของประเทศไทยก็เป็นการเอาคลิปที่เป็นผู้หญิงคนนึงเดินในหมู่บ้านหรือเป็นคลิปที่มีน้องคนนึงปั่นจักรยานมีสุนัขวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้เป็นการเอาเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมาเปรียบเทียบแบบนี้มันก็ไม่แฟร์สิของตัวเองเนี่ยเอาเมืองพนมเปญมาของเวียดนามเนี่ยเอาที่ไหนมาไม่รู้แต่รู้ว่ามันเก่าแน่ๆแถมในฝั่งของคลิปประเทศไทยเนี่ยก็ไปเอาคลิปอะไรมาก็ไม่รู้ซึ่งไม่ได้สื่อถึงเมืองหลวงของประเทศไทยเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบต้องเอามาในยุคปีปัจจุบันสิเวียดนามปี 2025 หรือปีหน้าเลยก็ได้ปี 2026 ประเทศไทยก็เหมือนกันควรจะหยิบยกเป็นเมืองหลวงเข้ามาเปรียบเทียบสิอันนี้เนี่ยตัวเองเอาเมืองหลวงมาของเวียดนามไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้ของไทยก็เช่นเดียวกันส่วนของพนมเปญเนี่ยโอ้โหเอาภาพมุมสูงให้เห็นหลากหลายเห็นมุมกว้างส่วนเวียดนามเนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายบนฟุตบาทส่วนในไทยเนี่ยเป็นคลิปที่มาจากไหนไม่รู้แค่มุมภาพมุมกล้องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วแบบนี้จะเปรียบเทียบมันก็ไม่แฟร์สิและเมื่อเรานะครับไปส่องคอมเมนต์เพิ่มเติมก็พบนะครับว่ามีชาวเวียดนามหลายคนนะครับได้ไปคอมเมนต์แซวไว้ยับเลยนะครับบางคนก็บอกว่าแหม ถ้าคุณรวยขนาดนั้นเนี่ยทำไมช่วงที่โซกันกัมพูชาถึงไม่มีเครื่องบินเหมือนประเทศไทยล่ะชาวเวียดนามบางคนก็บอกนะครับว่าเนี่ยแทนที่อยู่ด้วยกันจะรักกันแต่ทำไมพวกคุณชอบทำคลิปเปรียบเทียบให้เกิดความแตกแยกแบบนี้บางคนก็บอกนะครับว่าฉันก็ไม่อยากพูดหรอกนะว่าเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่แข็งแกร่งเข้าเมืองโฮจิมินห์ของฉันหรอกนะบางคนก็บอกนะครับว่าว้าวเป็นเรื่องราวน่าทึ่งมากเอาคลิปของเวียดนามในช่วงปี 2006 หรือปี 2010 มาเปรียบเทียบกับกัมพูชาในปี 2025 หรือบางคนก็บอกนะครับว่าถ้าคุณยังเปรียบเทียบแบบนี้มันจะเป็นการดูถูกผู้อื่นต่อไปเมื่อถึงคราวที่ต้องโซะกันเนี่ยฉันคิดว่าคุณจะไม่เหลือใครเลยนะชาวเวียดนามบางคนก็บอกนะครับว่าถ้ายังเปรียบเทียบแบบนี้ฉันเดานะว่าอีก5ปีต่อไปเนี่ยประเทศเวียดนามประเทศลาวประเทศไทยจะต้องจับมือกันในการร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจกันอย่างแน่นอนนอกจากนี้นะครับยังมีชาวเวียดนามบางส่วนได้คอมเมนต์กันแฟดเลยนะครับว่าแหมช่างการเปรียบเทียบอะไรแบบนี้รู้หรือไม่ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของกัมพูชาเนี่ยน้อยกว่า GDP ของเมืองโฮจิมินห์ในเวียดนามด้วยนะก็นี่แหละครับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นทัวร์ได้หรือไม่ที่กำลังลงในช่องของชาวกัมพูชารายหนึ่งอยู่ในขณะนี้ที่ไปทำคลิปเปรียบเทียบ3ประเทศเลยนะครับแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบที่หลายคนบอกว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นักโดยฝั่งของเวียดนามนะครับเขาบอกว่าของตัวเองเนี่ยถูกเอาคลิปเมื่อประมาณปี 2006 ถึงปี 2010 มาเปรียบเทียบในขณะที่กัมพูชาเนี่ยเอาคลิปปี 2025 เอาคลิปเก่าของเวียดนามมาเปรียบเทียบไม่พอไปเอาคลิปจากไหนของประเทศไทยมาไม่รู้แล้วก็มาเปรียบเทียบกับพนมเปญของตัวเองสิ่งนี้ทำให้ชาวเวียดนามหลายคนเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เป็นอย่างมากเลยนะกับการเปรียบเทียบอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมล่ะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ